อะไรสุดเด้อนี่ ออกกล่องเด้อนี่
อืม
ออกกล่องก็บ่ออกกล่อง
ข้างซ้าย ข้างซ้าย
จ้ำ
หนูกินข้าวกับอะไร
บอกแม่เนี่ยกินข้าวกับอะไร กับปลา ต้มปลา
ยายไส้ออกกล่อง <laughs> ไลฟ์สดให้คนเบิ่งก่อนกินข้าว
อืม จุบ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 
กินลูกกินปุ่นเอาข้ามเขาไปจูจูแล้วก็โซดอีกเอาตักน้อยๆลูกอย่าตักเยอะมันเต็มมันจะสำลักแค่นั้นแหละ อย่าตักเยอะ นั่นแหละ พูดเห็นบ่ เก่งหรือบ่เก่งอะ อะลูกอะใช่ละ ไอ้อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อิ่มบ่
รีบไปเลย เอา
กินลูก
ข้ามเขามันจะข้าม
โอ้คนไปเอาน้ำ ทำไมไม่เอาน้ำเปล่าลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้เนาะ
อ่ะลูกอ่ะ
เออมานี่ไหม
นี่ ยังไม่หมดบ่ เอา ขยับมาใกล้หน่อย
ไปนั่งที่เดิม
ขยับมา
อย่าให้มันหกนะ
เพื่อฟ้าปิด ถือมาด้วย
ป้าปีกับยูน้ำเพลินน่ะ แม่ไปอาบน้ำก่อนนะ กินข้าวกับเพื่อนนะลูก กินเยอะๆนะ ก่อนกินข้าวเยอะๆนะลูก
ปิดไว้หันลูกมันจะหก
กินเป็นบ่กินนานบ่
ทักทายกล่องไงที่ละแม่ ทักทายหมูแม่มากินข้าวเลี้ยงจ้าก็เราไปที่ละ
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวกับต้มปลา ปลาเผาก็มี ต้มปลากดใหญ่ไข่
ไป
เอาบอกกับโทรศัพท์ ไล่สดเอา เข้าไปหาถ่ายคลิปนี่สิตัว ปลาเผากับตัวบางใหญ่ตัวละ150จ้า ต้มปลากดมันคือตัวไข่ไข่ มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า เอาอย่าง หลานหน่อยก็กินเองเป็นจ้า นี่ก็แรงเด้อพี่น้อง เอาไหมล่ะ ปลานี่ล่ะ เขาไปหาถ่ายคลิปถึงสี่ตัว
No.
คุณเข้าคลิปแล้วคุณอีหลากินข้าว ข้าวกับต้มปลาแม่นาง ต้มปลากดใหญ่
ไปของแม่
ต้มปลากดใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวไข่ไข่
ใจหนูนะ
ปลาเผาก็มี
ใจ
ไข่มันกินกินเข้าไป เห็นไหม
มากินน้ำครับ
มากินด้วยกันเด้อแม่นาง
ตุ้มตุ้มตุ้ม
มากินด้วยกันเด้อมาไหม
อืม
ก็จะเอาเยอะมันหก พุ่นเสียงหูบน้ำ กินข้าว นะ ทั้งกินทั้งป้อนหลาน ขยับมาลูกขยับมา หลานก็กินทวดก็กิน อร่อย กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เปิดแล้วก็ปิดดีๆแล้วลูกเด้อ
กินหลังเขา
นะ
มันเป็นสั้น
หลังอาหารล่ะ ทำเวลา แต่ละปิดปิดปิดใช่หรอฟ้าโอ้ยมันจะหก ปิดปิดแม่ไม่ปิดให้เราปิดเองหมุนเข้าเอาลงตรงๆเอาลงตรงๆ ได้ไหม
ดูแลดู
อุ้ย ต้องกินข้าวยุ่งๆไปไปล่ะ มันที่ได้ยุ่งที่ได้อยู่ ไปสั่ง ได้ล่ะ
น้ำมัน
หนังมันกินเลยกินเลยลูกกินเลย
น้ำมัน น้ำมัน
หนังมัน
นะ
กินปลาก็อยากกินแต่หนัง หลานหน่อย เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง
กดหน่อยกดหน่อยจ้า หน่อยกดหน่อย หน่อยจ้ะกดหน่อยกดหน่อย
โอ้โหมันจะหกแล้วนะ
กดหน่อย
อย่าเอาช้อนไปใส่ว้าย
หน่อยกดหน่อย
มันติดความไม่ได้กินเอามาไหนฝาปิด
หน่อยกดหน่อย
ฝาปิดอยู่ไหน
กดหน่อยกดหน่อย
ฝาปิดล่ะ เอามา
เอาอะไร
เอาลูกอ่ะ
ไปเขียนมัน
หมดแล้วอ่ะ
ตามมาจ้ะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เอานะ
กัน
ข้าวต้มปลา
วัน
ปลาเผา อาหารเช้าไห้เช้าหน้ากับจังซีล่ะพี่น้อง กินตามมีตามเกิด เอา ยุ่งกัดมาเนาะเนาะ ยักมากไกลๆแม่เลย
ไก่หนึ่งก้อนหนึ่งก็เรือตัดเลยโอ้คือเกิดเอา บังตายเลย
ขอน้ำกันด้วยพี่น้อง ไหนละซ้อนไปไหน
เอา
จะไปเล่นเอาจะไปเอาลงเอาตั้งขึ้นให้นางถ่ายคลิปเอาขึ้นเอาขึ้น ตั้งขึ้น
นี่เหรอนั่น เอา
ตั้งไว้หัน น้ำหลายสุดจะมาบุก
นอน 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 นอน
เพิ่นอยากเอาเขาใส่ กินเอา กินเอา เอาคืนนี่นะ คืน แม่นางถ่ายคลิปอยู่
น่าแค่กูมัน
คุณกินแน่
อย่าง
ที่นอน
มีแม่งกินกูก็ป้าบอก
มาที่นอนอยู่แล้ว เอาที่นอนอยู่แล้ว ที่นอน
เดี๋ยวข้าก็
ที่นอน ที่นอนมา ที่นอน ที่นอน นอน นอน นอน
เอ้ย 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 เนี่ย เนี่ย
มา มา
ข้าก็อาบน้ำ เออ แล้ว อาบน้ำจั่งนอน เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ดูอะไรอ่ะ